เมื่อกี้ถ้าโดนก็อาจจะไกลหน่อยนะครับแต่ว่าอาจจะบวกเลยครับตอนนี้แล้วเสียไปเปอร์อย่างนี้ครับจังหวะเกมมาครับคุณเสกเฮ้ยไม่ได้เช็คปุ่มนั้นเฮ้ย
ข้างหลังเอาบอลพีอยู่แล้วเปิดเลสตาเลียนใส่เคทีงี้เพื่อนเก่าเจ้าเก่าจากทีมเก่าที่เคยเล่นด้วยกันแล้วหายไปก่อน
what
โดยเอาบอลพีครับตามมาด้วยซัมเมอร์ที่ค้ำหน้าหล่นลงไปลูกมาด้วยแถวหลังแล้วปิจูยิงฟรีอีสปอร์ตจอดคาป้อมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
Oh my god อ๋อหนึ่งพุ่ม หนึ่งพุ่มเพื่อน
ฝ่ายพิซันยัดใส่ไปเคทีงี้บอกว่าเอายังไงกันดีครับพี่เลตาเลียนมาตามนัดแล้วลงคาตาคิซึมลงมาแบบนี้หายไปเลยสำหรับเคทีงี้แล้วโดนจับไปสำหรับอัลมอนพีกดมาร์คฟรอสยื้อตัวเองอยู่ในทาวเวอร์ด้านหลัง DCB อ้อมเอาซัมเมอร์อ้อมมานะครับมีฟูซิเลตยัดไปด้วยพิชูเหมือนกันซัมเมอร์อ้อมมาแล้วมีกดแยกได้นะครับตรงนี้แล้วแยกไฟไปแล้วด้านหลังโดนเหลาฟรีครับ
ต่อฮุก ผมอะ โอ้โห ล้าง ซัมเมอร์มา ปิจูปิจูปิจูเฮ้ย ปิจู
ออกไปพิชูยังรอดครับโอ้อะไรกันครับเนี่ยคิดไป900บาทแล้วเป็นที่มันคิวของพิชูแล้วเป็นเอสเลยในนาทีที่8เท่านั้นครับ
โอ้โห คาเฟนี่เกินไป
ปิดป้อมมามีอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้แล้วเดมอนเทอร์ตายไปแล้วครับแต่ว่าไม่สนอีล่าค่ายลมครับตรงนี้ยังได้ตี tower อยู่แล้วได้มาจนได้ครับอาร์พีอยู่ด้านหน้ายังมีเดฟโรอยู่ครับตรงนี้ถอยมาก่อนจังหวะจะเล่นสุดท้ายตรงนี้สาดได้บอลมา stun หลายตัวดูเลือดจะเต็มมาเพราะพลังเดอะบีสด้วยครับแล้วไหลมากลายเป็นพลิกไฟมาหายไป4ตัวเลยสำหรับทางฝั่งของฟอสเกมมิ่ง
โอ้โห โดนกองขนาดนั้นนั่นเลือดเด้งครับ
โอ้โห
สุดจัดจริงๆครับอาวันพี
อาวันพี
เลือดมันเด้งแรงทะแยงมุมครับแบบนี้ก็ได้ไปก็จริงแต่แท็บปี้ต้องรีบออกด้านหลังมาร์กี้มารับแล้วเทรดไปที่ไอบอสโปครับแอนนิสันครับทางด้านคิวเซอยู่มาร์กี้เข้าไปไล่เตะแต่เอเลสถอยหลังแล้วทอสอยู่ยังยื้ออยู่แล้วกดได้มาฟอสพร้อมกันโดยมีฟูซิเลตและเป็นสกิลพิเศษที่เป็นอัลติเมทและเกิดมาตรงนี้เรียบร้อยครับ
เฮ้ย หลัง อุ้ยเอเลส หนึ่ง บุสเลนอ๋อ ไปดิ
นี่เอ็นเวดหรือว่าเวลาใช้อันตีโอ้ยตรงกลางครับ
เอาตรงกลางครับเต่าเอ็กครับเข้าไปหาเซรอสและบินใส่คิมเซนเซคิมเซเก็บเซรอสครับ นินจาโดนเหินหาวแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วดูมาร์กี้ครับโอ้ยสยายผมโดนผลักกลับเข้าป้อมครับผลักได้สวยครับไคโตะวิเจเทเบิลฟิฟตี้ฟูแต่เก็บมาร์กี้ไม่ได้ครับหมูหวานเข้ามา
หวาน
save มาร์กี้เฉยแล้วนี่ carry save fighter ตำแหน่งตรงนี้คิมเซเห็นแล้วครับว่าอยู่คนเดียว
เอาไง เอาไง
เปิดไม่เปิดครับแล้วจับครับเกสเซิร์หรือเต่าเอ็กครับเป็นเกสเซิร์ครับที่โดนจับอยู่ครับลดทอน
จับแกเสิร์ต
damage เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วพยายามจะลุมเกสเซิร์ได้แต่เขาเปิดคอนเทนเนอร์และยืนซื้อนานมากโอ้แล้วไม่ตายครับรอบนี้แล้วเสียไป2ครับฟอสเกมมิ่งโดนไล่คืนกลับมาทันทีครับโอ้จากฝั่งตรงข้ามและดูครับตามสิงสู่ฮะโอ้และกลายเป็นว่าไม่น่าจะรอดสำหรับมอนซีเขากระโดดเข้าไปถึงในบ้านเลยครับเกสเซิร์
ป้อมเลยครับ